สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ต่ายอยู่ที่บ้านนาหอมนะคะตำบลหนองฮางอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวันนี้จะพาทุกท่านชมบ้านสร้างเสร็จของคุณลูกค้านะคะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นทรงสวยนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวภายในและก็หนึ่งห้องครัวนอกนะคะหน้ากว้างเก้าจุดห้านะคะยาวสิบเอ็ดเมตรส่วนครัวที่ต่อเติมภายนอกนะคะจะอยู่ที่หน้ากว้างหกเมตรนะคะยาวอีกสามเมตรค่ะเดี๋ยวแต่จะพาชมทั้งภายนอกและภายในนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะตรงนี้จะเป็นโซนระเบียงนะคะตรงนี้เราจะติดในส่วนของกระเบื้องหินนะคะจะเหมือนหินกาบนะคะตรงนี้ก็คือแต่งตามสไตล์ความชอบของลูกค้าเลยก็จะเป็นม้านั่งตรงนี้ก็คือทางลูกค้าอยากได้ตรงนี้เราก็แถมให้นะคะ ค่ะขอฝากผลงานของทางเราไว้อีกสักหลังนะคะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นทรงสวยนะคะใครที่กำลังมองหาบ้านทรงนี้อยู่ติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หรือจะ inbox เข้ามาพูดคุยกับทางเราได้นะคะในเพจโชควงทองรับสร้างบ้านค่ะเรามีทั้งบริการสินเชื่อนะคะมีทีมงานออกแบบเขียนแบบนะคะออกแบบตามงบของลูกค้างบไม่บานปลายนะคะโชควงทองรับสร้างบ้านซื่อสัตย์มั่นใจไม่ทิ้งงานเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะขอฝากผลงานของทางเราด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ